มาอัพเดตสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับตอนนี้บอกว่าฮุนเซนนี่งอมพระรามนะครับงอมพระรามนะครับใช้คำว่างอมพระรามเพราะว่าสหรัฐอเมริกาที่ฮุนเซนเขาหวังจะไปพึ่งพาอาศัยเนี่ยนะครับปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย ยึดเงินในทุนคนสนิทของฮุนเซนนะครับที่เอาไปซื้อบิตคอยที่เอาไปซื้อบิตคอยเป็นเงินจำนวนมหาศาลมากนะครับ4,95,000กหกว่าล้านบาทผมเองคิดส่วนตัวนะครับว่าฮุนเซนเนี่ยมันเป็นคนรุ่นเก่าลงทุนหาอะไรก็เขาไม่เป็นหรอกนอกจากเก็บก๊อกทุจริตคอร์รัปชัน คำว่าเก็บก๊กค,คือเก็บรายได้ใต้โต๊ะจากบอนพวกสแกมเมอร์อะไรพวกนี้นะครับรายได้ของคุณเซนเนี่ยมันก็หวังที่จะเอาไปลงทุนนะครับโดยการลงทุนของคุณเซนดีที่สุดคือซื้อบิตคอยซื้อบิตคอยแล้วก็ซื้อทองแท่งเข้าไว้นะฮะพร้อมที่จะ หลบหนีออกจากประเทศกัมพูชาเวลาที่ตัวเองหมดอำนาจนะครับแต่ด้วยความโลภของมันเนี่ยมันสร้างเรื่องสร้างราวนะครับมันความโลภของมันนะครับมันก็คิดว่าจะคุยกับรัฐบาลที่แล้วได้เพราะว่ามีความสนิทสนมกันโดยสร้างเรื่องยกกำลังทหารขนอาวุธเข้ามาประชิดแนวชายแดนไทยลุกล้ำเข้ามาในเขตชายแดนไทย หวังว่าจะให้ไทยเปิดการเจรจาเจรจาแล้วก็เจรจาตะเวกันนะครับจะแบ่งเขตไปขุดน้ํามันในทะเลมันโลภอย่างนั้นครับไอ้ฮุนเซนมันโลภอย่างนั้นนะครับแต่ปรากฏว่าทหารไม่ยอมทหารไม่ยอมนะครับทหารไม่ยอมทหารก็ประกาศกฎอายการศึกตึ้งเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ปิด ภาสาตามเงินถมเพราะปิดปุ๊บฮุนเซ็นแม่นสั่งทหารยิงใส่ประเทศไทยเลยนะครับเราก็ตอบโต้ตอบโต้แล้วคราวนี้มันเอาใหญ่เลยทั้งปืนใหญ่ทั้งจรวด b ีเอทั้งโดนอะไรอาวุธอะไรที่มันมีมันใส่ประเทศไทยนี่คือจุดเริ่มต้นปรถมบมื่ไอุ้นเซนมันคิดไม่ถึงครับมันคิดว่า เดี๋ยวไทยก็เจรจายิ่งพอมาเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเนี่ยรัฐบาลเก่าหมดอำนาจไปรัฐบาลใหม่มามันไม่เห็นช่องทางเลยว่าจะพูดคุยได้มันเลยเงียบเงียบปากไปไงเงียบเงียบปากไปนะครับจุดที่แม่ทัพภาคที่สองทำเขาไว้เนี่ยยึดคืนพื้นที่เราได้คืนสิบเอ็ดจุดเหลือที่ยังไม่ เจ็ดเด็กขาตรงปราสาทตาขวาอยู่จุดเดียวนะครับทางกองทัพภาคที่หนึ่งก็เอาพื้นที่หนองจานหนองยากแก้วนะครับทหารเรือด้วยนะครับให้คุณเซนช็อกเลยครับมันก็ปรับวิธีนุ่มนวลขึ้นโดยใช้มวลชนจ้างมวลชนมา ให้กำนันลีเป็นแกนนำนะครับมีทหารถอดเครื่องแบบมาสนับสนุนมาเรียกร้องมาเรียกร้องนะครับเราก็ล้อมรั้วลวดหนามพอล้อมรั้วลวดหนามเสร็จมันถึงกับให้มวลชนมันเนี่ยที่มันจัดตั้งขึ้นทำ้ายทหารไทยได้รับบาดเจ็บไปสองคนแล้วก็ลัก ขโมยลวดหนามไปเหตุเกิดในแผ่นดินไทยนะครับกรณีมวลชนที่มาลักล้วลวดหนามไปนี่ความผิดฐานลักทรัพย์ลักทรัพย์ของทางราชการลักทรัพย์ของทางราชการนี่โทษติดคุกนะครับโทษติดคุกนะครับแล้วโทษที่มันมายิงเราก่อนให้ทหารยิงเราก่อนจนกระทั่งเด็ก เสียชีวิตเด็กแปดขวบเสียชีวิตในอ้อมอกของปู่ย่าตายายผู้หญิงเด็กเสียชีวิตที่เซเว่นอีเลเวทหารไทยเหยียบกับระเบิดอันนั้นไม่เป็นไรยวนยวนกันนะครับทหารไทยเสียชีวิตหรือเหยียบกับระเบิดถือว่าลบกันไม่เป็นไรแต่คุณเซนกัมพูชาจะแก้ตัวอย่างไร ที่คุณมาทำลายชีวิตประชาชนพลลเรือนโรงพยาบาลโรงเรียนปัน๊มน้ำมันเซเว่นอีเลเวนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยกฎของการทำสงครามระหว่างประเทศเขาถือมากนะครับเป้าหมายพลลเรือนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยถ้าพูดถึงความผิดตามกฎหมายไทยพื้นพื้นให้ชาวบ้านเข้าใจหน่อยนะที่มึงมายิงเด็กตายเนี่ยคนเดียวเนี่ยโทษประหารชีวิตนะครับ โทษประหารชีวิตนะครับโทษประหารชีวิตและตายเป็นกลุ่มเลยที่เซเว่นอเลเ่นเนี่ยโทษประหารชีวิตนะครับคุณเซ็นเป็นผู้ใช้จ้างวานทหารไทยก็พยายามอดทนอดกลั้นใช้มาตรการนะครับเราก็ซอฟให้ทำให้มันนุ่มนวลน,นะครับด้วยความเกรงอกเกรงใจกลัวจะต่างชาติเขประนามเรา เราแทนที่จะใช้ทหารเราก็ใช้ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเข้าไปประจันหน้าใช้เครื่องมือนะครับใช้เครื่องมือเครื่องมือที่เป็นมาตรฐานสากลคือรถเปิดเคลื่อนเสียง a i r ์แรนะครับนะครับเปิดคลื่นเสียงเตรียมรถฉีดน้ำไปรถกีโน่เตรียมจะฉีดน้ำนะครับแต่มันก็ไม่เลิก แอบลอบเข้ามาวางกับอีกที่บ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานเราพยายามทำตามขั้นตอนเราทุกอย่างเลยครับใจเย็นเหลือเกินบอกว่าทหารนี่เขาหมั่นเขี้ยวเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่ามันใช้โล่มนุษย์กันชนเข้ามาเราก็เปิดเครื่องเสียงฉายหนังเปิดเครื่องเสียงนะครับจะเสียงผีเสียง f อฟีกเสียงอะไร ถ้าพูดถึงความผิดนะครับท่านสอวอนักสิทธิมนุษยชนครับความผิดไอ้คนเปิดเนี่ยโทษแค่ปรับนะเหมือนกับหนังกลางแปลงฉายข้างบ้านเราเปิดเสียงดังเลยนะครับถ้าขอญาติก็ไม่ผิดแต่ถ้าไม่ขอญาติหรือเปิดเกินเวลามันก็โทษแค่ปรับโทษแค่ปรับแค่เนี้ยคุณมาเรียกร้องนะครับ คุณจะอ้างว่าคุณไปแปลคําเรียกร้องของทหารของไอ้กัมพูชาแต่เจตนาคุณไม่ดีเลยเจตนาคุณเนี่ยอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่เพราะคนระดับคุณคุณเกิดปีเดียวกับผมนะอายุก็แม่นเจ็สิบแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าผลมันจะเกิดขึ้นอย่างไรไอ้ทีจะเรียกร้องให้กับเด็ก ว่าคุณเซ็นคุณมาเน็ตคุณสั่งทหารมายิงทำให้เด็กเราเสียชีวิตคุณไม่เรียกร้องพ่อแม่ลูกเขาตายทั้งครอบครัวคุณไม่เรียกร้องตอนนี้ยังเรียกร้องก็ยังไม่สายนะท่านสวนะครับท่านนักสิทธิมนุษยชนนะครับคุณเรียกร้องอะไรเนี่ยมันสร้างความดังให้ตัวคุณเองเท่าน,นั้นแหละ นะครับเป็นคนไทยแต่มาโจมตีประเทศไทยคุณรู้อยู่แล้วว่าผลมันจะเกิดขึ้นอย่างไรกับประเทศไทยจนขมเมรมันได้ใจเอาบอกนี่ไงะระดับสมาชิกวุฒิสภาของประเทศไทยเขาเอ่ยชื่อคุณทั้งชื่อทั้งนามสกุลชัดเจนยังว่าประเทศไทยทำไม่ถูกต้องเลยคุณจะไปอ้างว่าคุณปงคุณแปรอะไรเนี่ย ในยามที่มีศึกสงครามอย่างนี้ประชาชนคนไทยต้องรักกันนะครับก็อยากจะเรียนท่านสวอังคณากับคุณสุน,นัยคุณเอาชีวิตวิญญาณของความเป็นคนไทยผลประโยชน์ของประเทศไทยที่จะปกป้องดินแดนทวงดินแดนคืนไม่ใช่ทหารเขาจะไปทวงดินแดนคืนแล้วยึดไปเป็นของทหารแบบเขเมรมันทำนะครับ ถ้าได้ดินแดนไทยที่คเขมนเราเปิดให้มันเป็นศูนย์อพยพมา40ปีเนี่ยแล้วแม่นไม่ยอมออกไปเนี่ยนะครับเขาคืนให้กับชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่ยากจนบริเวณบ้านหนองจานหนองยากแก้วที่เขามีเอกสารในการครอบครองอยู่แล้วนะครับคุณเริ่มเลยคุณปรับตัวได้ครับ คุณเรียกร้องให้เด็กเนี่ยประน,นามไปเครือข่ายคุณกว้างขวางอยู่แล้วนะครับเรียกร้องไปขเขมรมันวางกับระเบิดเนี่ยแอบวางกับระเบิดมันผิดส่วนที่สัญญาออตตาว่าอยู่แล้วคุณเรียกร้องไปทําให้ชาวบ้านคนไทยเนี่ยไปเหยียบขาขาดไปกี่คนแล้วไปเอาชาวบ้านคนไทยเนี่ยที่เหยียบเนี่ยไปหาของป่าไปเก็บ พืชผักยาแล้วไปเหยียบกับของเมรขาขาดเนี่ยนะครับเอามาคุณเรียกร้องให้กับคนเหล่านี้สิทำอะไรให้คนไทยบ้างสิทำอะไรให้กับประเทศไทยบ้างผลงานคุณที่ผ่านมาคุณเรียกร้องอะไรให้กับคนไทยและประเทศไทยบ้างคุณเริ่มต้นมาก็เรียกร้องเรื่องสามีคุณถูกอุ้มหายตัวไปนะครับแล้วก็ ไปเรียกร้องเรื่องโลหิงยาไปเรียกร้องเรื่องให้ทุนการศึกษาฟรีแก่เขมรน,นะครับแม่ผมแล้วปวดหัวนะเราก็อายุจนป่านนี้แล้วนะครับรุ่นลุงร,ร,รุ่นป้าแล้วคุณกับผมก็อายุเท่ากันนะครับแก้ไขได้นะครับเราแก้ไขได้เถอะนะนะครับแก้ไขได้ผมไม่ไปต่อว่าไม่ไปด่าอะไรคุณแล้วนะครับผมเป็นผู้ชายนะครับ เป็นผู้ชายมีอะไรเราก็รุ่นแก่ๆแล้วนะครับก็แนะนํากันนะครับแนะนํากันเราอยู่กันไม่อีกกี่ปีก็ตายแล้วเดี๋ยวก็เจ็บป่วยเดี๋ยวก็ตายนะครับแล้วเวลาสื่อโซเชียลมันเอารูปคุณขึ้นมาเนี่ยเห็นรูปคุณเนี่ยใส่ชุดผมก็เรียกชุดไม่ถูกนะครับพี่น้องชาวมุสลิมเขาใส่การถุงเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ย เขาเกิดคอนฟ lict คติในใจพอเห็นคนใส่ชุดแบบคุณเขาก็จะเริ่มเอ๊ะนี่พวกคุณอังคณาหรือเปล่าผมขอบคุณนะครับมีผู้หญิงพี่น้องชาวมุสลิมท่านหนึ่งนะครับออกมาต่อว่าคุณอังคณานะครับออกมาต่อว่าแม้แต่คนนับถือศาสนาเดียวกันกับท่านเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยพี่น้องประชาชนคนไทยครับ เราอย่าเอาศาสนามาปิดกั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าแบบฮินดูหรือจะเป็นชาวมุสลิมหรือจะเป็นชาวนับถือศาสนาคิดศาสนาขงจื้ออะไรเราเป็นพี่น้องอยู่ร่วมแผ่นดินไทยเดียวกันครับต้องแยกคนดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวมันอยู่ที่คนนั้นๆครับต้องแยกคุณอังคณาออกจาก พี่น้องชาวมุสลิมโดยเฉพาะสุภาพศรีชาวมุสลิมนะครับแม้เขาจะพกผ้าด,ดำอะไรเหมือนกันนะครับนั่นเขาเคร่งศาสนานะครับแต่ว่าคนแค่ในครอบครัวเดียวกันพ่อแม่เดียวกันนิสัยบางคนก็ดีบางคนก็เลวนะครับยังชี้นำยังชี้แจงยังแนะนำกันไม่ได้เลยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยมันเยอะมันเป็นล,ล้านคนในประเทศไทยนะครับ ที่เขาดีๆมันก็มีครับอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมน่ะรมนตรีเขายังเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับนั่นเขาก็เป็นพี่น้องชาวมุสลิมครับเพราะนั้นเวลาใครจะคอมเมนต์นะครับเวลาใครเอาเรื่องคุณอัคนาไปลงแล้วก็ท่านที่จะเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยอย่าด่าลามไปถึงศาสนาหรือด่าลามไปถึง สุภาพสตรีที่เป็นมุสลิมครับถ้าด่าก็ให้ระบุตัวไปเลยนะครับระบุตัวไปเลยนะครับว่าเป็นอังกลุงนะครับว่าเป็นอังกลุงนะครับว่าเป็นอังกลุงนะครับก็เขาก็เข้าใจแล้วครับว่าอังกลุงคนไทยหัวใจขเขมรน,นะครับมานะฮะ อตอนนี้นะครับสถานการณ์ผมมองนะครับพื้นที่แนวชายแดนของประเทศไทยทั้งหมดพี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนผมมองว่าปลอดภัยครับผมมองว่าปลอดภัยครับณเวลานี้ขมิ้นไม่กล้าเปิดศึกกับเราแน่นะครับมันมาลุ่มมาตุ้มมันโดนศึกติดพันนะครับศึกหนักที่มันเจอเกาหลีใต้ สอสอทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านร,รวมทั้งประชาชนชาวเกาหลีใต้สนับสนุนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ให้จัดส่งกำลังทหารบุกเขมรเลยให้บุกเขมรเลยนะครับเขายื่นคำขาดมาว่าคุณต้องส่งตัวชาวเกาหลีใต้ที่ถูกไอ้แก๊งสแกมเมอร์ลูกน้องของไอ้ฮุนเซนกักตัวหลอกลวงเข้ามาทำงานเนี่ยจนคนเขาต้องเสียชีวิต แล้วเอาไปกักเหมือนค่ายนระกเบียนเบียน,ยน,ยนฟูเลยนะครับหลอกว่าจะให้ชาวเกาหลีใต้มาทำงานบริษัทห้างร้านในเขมรมาถึงก็จับตัวเขาและกักเขาไว้นะครับกำแพงสูงลิบเลยมีรั้วลวดหนามนะครับเหมือนคุกเลยจนคนเขาเสียชีวิตเกาหลีใต้เขาไม่ยอมเขาห่วงพี่น้องประชาชนเขาเขาให้ฮุนเซนเนี่ยกับไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ย ส่งชาวเกาหลีใต้กลับคืนไปไม่อย่างนั้นเขาจะส่งกองกำลังบุกกัมพูชาเท่านี้นะเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่กองกำลังกองทัพเขาเข้มแข็งมากถ้าผมจำไม่ผิดเขาอันดับสี่ของโลกนะครับอันดับสี่ของโลกนะครับเขาสู้รบกันเองกับเกาหลีเหนือไหนจะต้องสู้กับจีนด้วยนะครับเกาหลีใต้เนี่ย นะครับอันดับหนึ่งก็สหรัฐอเมริกานะครับอันดับสองจีนอันดับสามรัเสเซียอันดับสี่เนี่ยจะเป็นเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้ประกาศมาแล้วว่าจะส่งกองทัพบ,บุกกัมพูชาไอ้หุนเซนมันขี้แตกแล้วครับไอบ้านเนี่ยมันขี้แตกแล้วคุณมาเน็ตเนี่ยไม่รู้จะไปพึ่งใครมันอาศัยความที่มันจบ นักเรียนในร้อยที่เวสต์พอยซารลัฐอเมริกาหวังจะพึ่งอเมริกาอเมริกาก็ไม่เอาด้วยไปหักหลังจีนจีนก็ไม่เอาด้วยกับเวียดนามซึ่งมันเคยพึ่งพาเขาสมัยพ่อมันมันก็ไปหักหลังเขาหักหลังญี่ปุ่นหักหลังเวียดนามเวียดนามก็มีปัญหาแบบประเทศไทยเนี่ยครับเรื่องพรมแดนทะเลาะกันนะครับทั้งๆนี้ ประเทศไทยอุปถัมภ์ค้ำชูมันมาก่อนนะแล้วก็เวียดนามไปอุปถัมภ์ค้ำชูมันสันดานหักหลังเขาตลอดนะครับสันดานหักหลังเขาตลอดตอนนี้มันไม่มีที่ไปแล้วมันไม่มีที่ไปแล้วแล้วท่านอย่าไปคิดว่าจีนจะส่งเรือลบมาประจำท่าเรือเรียมเนี่ยนั่นมันเป็นข้อตกลงเดิมนะครับจีนเขาอุตสาห์ไปสร้างท่าเรือเรียมเขาไว้เขาต้องส่งเรือรบเข้ามาประจำไม่ใช่มาลบกับไทยครับ อาไปยึดขเขมรนลลั่แหละครับไปกักกันอเมริกาจะมานะครับเพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าณนะสถานการณ์อย่างนี้นะครับไอ้ฮุนเซนไม่มีกระจิตกระใจที่จะมารบกับไทยแล้วครับไม่กล้าบุกค,ครับบุกเที่ยวที่แล้วก็เจ็บช้ำนะครับทหารสูญเสียชีวิตไปเท่าไหร่แต่ไม่มีประชาชนพลเรือนกัมพูชาแม้แต่คนเดียวเสียชีวิตนะครับ ไม่มีครับที่คุณอังคนาบอกว่าไม่ยอมเรียกร้องสิทธิ์ให้กับเด็กผู้หญิงคนแก่ที่เสียชีวิตให้ประเทศไทยโดยอ้างว่าไทยก็ส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเขาคุณต้องมองย้อนไปสิว่าที่เราไปทิ้งเนี่ยไม่ใช่อยู่ยเฉยๆเราก็บินไปทิ้งถ้าอย่างนั้นก็บินบินไปทิ้งบ้านในคุณเซนคุณมาเนตแล้ว เราไปทิ้งเฉพาะจุดที่มันตั้งปืนใหญ่จุดที่มันตั้ง b ีเอสิบเอจุดที่มันเอาทาหารเอาปืนคอยิงใส่ทาหารไทยยิงใส่ชาวบ้านคุณบุ๋มปนัดดาก็บอกให้คุณอังคณาเนี่ยไปอยู่ชายแดนคำว่าไปอยู่ชายแดนเนี่ยคือจะได้ไปรับรู้ความเดือดร้อน นะครับว่าชาวบ้านเขาหวาดผวาอย่างไงเขาเดือดร้อนอย่างไงจะได้ไปรู้ว่าสันดานทหารขมรนเนี่ยมันปฏิบัติอย่างไรทําอย่างไรเขาไม่ได้ให้คุณไปรบแล้วครับแต่คุณก็ตอบว่ราะเหตุผลไม่เพียงพอคุณไม่ไปหรอกนะครับเพราะคุณดูข่าวทุกวันไอ้ห่าแค่คุณเสพข่าวแล้วคุณก็ไปเรียกร้องผมใช้คําว่าไปเรียกร้องถึงคุณจะอ้างว่าคุณเนี่ยไปแปล ข้อ,ขอสเสนอข้อเรียกร้องของกัมพูชาใ้เรื่องอย่างนี้แก่กันจนหัวงอกต้องยอมแล้วเนี่ยคุณไม่รู้หรอว่ามันจะเกิดผลดีผลเสียกับประเทศไทยหรือกองทัพไทยอย่างไรนะครับเรื่องอะไรที่ดีเราก็ต้องสนับสนุนกันเชียร์กันเรื่องอะไรที่มันเห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะพลาดโว้ย เราก็กระซิบบอกกันครับเราก็กระซิบบอกกันกระซิบบอกกันเหมือนคุณกันจอมส่วมไปฉีดใส่เนี่ยนะครับผมรู้จักคุณกันผมก็โรไปบอกครับแต่ไม่ต้องมาพูดออกสื่อผมก็โทรไปนะครับแต่การที่เราเอาจอหนังไปตั้งแล้วเราก็เปิดหนังผีมั่งหนังลบมั่งหนังสงครามมั่ง มันไม่ผิดครับมันไม่ผิดเพราะเราเปิดในดินแดนไทยนะครับเสียงมันดังไปประเทศเพื่อนบ้านประเทศเขมรน,นะครับถ้าในประเทศไทยมีใครไปแจ้งความคุณกันก็จะผิดแค่โทษเปรียบเทียบปรับครับสองอบาท3า0รอบาทก็เท่านั้นครับเขมรมึงก็ไปฟ้องศาลโลกสิ เขาให้มึงออกจากแผ่นดินไทยมึงก็ไม่ออกนะทำอะไรถ้าเรารักประเทศไทยรักแผ่นดินไทยแล้วมีหัวจิตหัวใจเป็นคนไทยเราก็บอกกันครับคุณก็มีพักพวกคุณเยอะเครือข่ายคุณเยอะไอ้พวกนักมนุษยสิทธิเนี่ยมันเยอะครับทั่วโลกมันมีเยอะครับนะครับทั่วโลกมันมีเยอะนะเราก็บอกกันครับเราบอกกันนะคือผมทําอะไรเนี่ยผมไม่จําเป็นต้องมาพูด ออกสื่อนะครับผมทำเท่าที่ผมทำได้ผมพูดเท่าที่ผมพูดได้บางคนจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ช่าง